คุณผู้ชมครับ วันนี้พี่เอ็ดดี้และทีมงานข่าวนครสวรรค์ได้รับเชิญมาร่วมงานเปิดบ้านเรือนไทย เอ-นกครับ รับประกันได้ว่าคลิปนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับสิ่งสวยๆงามๆอลังการงานสร้างอย่างแน่นอนไปพบกับพี่เอ็ดดี้กันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เอ็ดดี้อยู่ที่บ้านเรือนไทย เอ-นกนะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นี่เขาจะเปิดให้คุณผู้ชมสามารถที่จะเช่าสถานที่ในการทำงานพิธีต่างๆ
ค่ะและในส่วนของการแสดงอีกหนึ่งชุดต่อจากนี้ไปเรียกได้ว่านะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานบุญนะคะ
สื่อมวลชนทุกท่านค่ะอย่าพลาดเลยทีเดียวค่ะเพราะการแสดงชุดนี้เป็นการแสดงที่รังสรรค์ขึ้นมาใหม่
หรืองานพิธีต่างๆ หรืองานอีเวนต์งานประชุม งานสัมมนานะคะ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ใหม่ในนครสวรรค์
ไม่เคยจัดแสดงที่ไหนมาก่อนจะเรียกได้ว่าเป็นการแสดงเพียงหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้เพราะว่าสรรสร้างมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะ
ที่จะเปิดให้คนที่สนใจนะคะมาเช่าเหมาเรือนในการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะส่วนบรรยากาศนั้นนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
โดยใช้ดนตรี
สำหรับบ้านเรือนไทย เอ-นกอันสวยงามแห่งนี้ เกิดขึ้นโดยนายมานิตทองประเทือง กับนางสาวดวงเนตรอินทรโชติและครอบครัว เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา บ้านเรือนไทย เอ-นกแห่งนี้ให้บริการแบบครบวงจรในการจัดงานพิธีมงคลต่างๆทุกประเภท พร้อมทั้งเป็นสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งภายในงานวันเปิดบ้านเรือนไทย เอ-นกได้จัดให้มีการสาธิตงานใบตอง งานแกะสลัก งานมาลัย เครื่องปั้นดินเผา และสาธิตการทำขนมไทยจากช่างฝีมือระดับแนวหน้าของเมืองไทย มีขบวนพาเหรดวัฒนธรรมไทย พร้อมการแสดงแสงสีเสียง ในธีมเชิดชูคุณค่าแห่งความเป็นไทย มีการแสดงที่ผสมผสานวัฒนธรรมไทยจีน และปิดท้ายด้วยแฟชั่นโชว์ชุดไทยกลางอุทยานดอกไม้ ซึ่งห้องเสื้อและสตูดิโอที่มีชื่อเสียงต่างๆมากมาย ส่งชุดไทยงามๆ รวมไปถึงนางแบบสวยๆ มาร่วมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนมากครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือบ้านเรือนไทย เอ-นก สถานที่แห่งใหม่ในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ และสำหรับคลิปนี้เอ็ดดี้และทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ